ขอตึงๆ
นี่เปิดตำนานเลยครับเซฟิล่าเล่นขี้
มึงตีทั้งวันยังไม่ตายเหรอไปโลด โอ
มันตายแล้วครับมัน้ตายแล้ว มันตายแล้ว ถึงแม้เขาจะบอกว่าเซฟิล่าคนเป็น roam แต่ข้าน้อย จะเล่นเซฟิล่าป่าครับไอเซฟิล่า carry ครับ อย่าฟาร์ม
ข้าบอกเจ้าแล้วว่าข้าจะฟาร์ม
ท่านอาจารย์ใหญ่ของข้าจะฟาร์มทำไมหรือครับท่านมีปัญหาหรือเปล่าครับ
เจ้าตัวมาแย่งข้าเองนะเจ้าลิง เอ้ยข้ากำลังไปช่วยไปโรดฆ่ามัน
สร้างไว้สร้างไว้ จัดเลยครับเอนโซ จัดการว่าร่วมมือกันตายสวยแตกหนึ่งครับเยี่ยมไปเลย ว่าแต่มีตัวอยู่ในพุ่มไหมนะ
มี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 ไพโรดฆ่ามัน
เช็คแป๊บ
ดึงมา
ฆ่ามันฆ่าน้อยเลือดเหลือก็ปิดเดียวมันสกิดข้าน้อยตายแล้วครับ เราเป็น carry จะต้องตีปกติ เออตีปกติได้หนึ่งครับ stun ตู้สวยมากเลยครับ
แน่นอน
โอ้นี่
ข้าบอกแล้วให้เจ้าลิงไปเลนกลาง
นี่โอ้โหเซฟิล่า
ข้าจะเมดเองข้าจะฟาร์มเอง
โหดเหมือนกันนะเนี่ย ได้เอาเอาเซฟิล่ามาเล่นกี้ สุดท้ายจบด้วยการโดน report ตามนั้น แล้วก็
ไป
ดี เอ็น เลยขอรับ
ไอ้โรดเจ้าจะไปกลางทำไมเล่า
เกคีปขอรับขโมยคีปขอรับข้าน้อยสายโยนเกมขอรับ
ไปล่างกิวเดอร์เออกิวเดอร์เจ้าจะมาบนทำไมเนี่ย
ใช่แล้วครับถ้าจะมาทำเยี่ยงอะไรครับ ว่าแต่จะได้มันเหรอครับข้าน้อยมาได้แล้วครับถ้าจะได้ป้อมนี่โอ้โหงานถนัดเลยครับ เราเป็น carry ครับเราต้องตีป้อมครับ
จะตายแล้ว
carry จะพลาดเรื่องการตีป้อมไม่ได้ครับ
พระเจ้าเอารูนอะไรมาเนี่ยไพโรธเจ้ารูนขี้มาหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ย ตีเบาเหลือเกิน rune อะไรก็ไม่รู้ครับข้าน้อยใส่มั่วหมดเลยครับมันเป็นรหัสรองครับข้าน้อยไม่มี rune ข้าน้อยไม่มี rune อะไรข้าน้อยใส่หมดครับ ไม่ได้ดูเลยว่าเป็น rune อะไรมั่งครับ
กิวเดอร์บอกข้าไม่ไหวแล้ว
rune นี้ ข้าน้อยใส่มาตั้งแต่สามปีที่แล้วครับ แล้วจะแจกครับ
ว่าไงไพโรธ
เอ็นโซครับช็อตผมครับข้าน้อยเกือบได้ double kill แล้วครับ
อย่าทำแบบนั้นนะไพเอนโซมันไม่ดี
ได้แล้วครับมันไม่ดีครับเรามาดันป้อมมันเถิดครับ โอ้โหตีเม็ดละร้อยเก้าสิบสองก็แรงเหมือนกันนะเนี่ยครับ
เจ้าลิงเจ้าลิงแสมทำไมเจ้าไม่ไปกันกลางหรอเจ้าไปแย่งข้าฟาร์มทำไมโอ้ย
ถ้าเข้าน้อย เอ็ม วี พี นี่มีตาลึงนะครับ
เจ้าไม่ได้หรอกไพโรจน์เพราะข้าจะได้
ครับท่านอาจารย์ใหญ่เขาน้อยเชื่อว่าท่านเชื่อเขาน้อยเชื่อว่าท่านได้แน่นอนครับ
เยี่ยมยอด
เรียบร้อยครับรัดช็อตแบบเดอะแมจิก
สุดยอดไปเลย
<laughs> ท่านอาจารย์ก็รัดช็อตข้าวมาหลายละครั้งแล้วเหมือนกันครับ
<laughs>
<laughs> เวลาที่ได้เวลาที่รัดช็อตคืนแล้วครับ
ทีใครทีมันไพโรจน์
ครับท่านอาจารย์ใหญ่ สวยมากครับ
เจ้าซานิดมันขึ้นมา
ไง
กลางแล้วข้าคิดว่ามันกำลังจะลงไปฆ่าพวกเจ้า
อาเถิดครับเดี๋ยวข้าน้อยจะปราบมันเอง
ต้องไงวะเออตายเถอะครับโดนป้อมตีอยู่คนเดียวเลยครับคนอื่นไม่รับ damage ป้อมแทน
ดึงมันมานะเดนโซ
เปี่ยง เอนโซโยกวนมา โอ้โหมันกด ulti ว่าวอีกแล้วสิเอ้ยจิมมี่สงสารทีมเป็นจังเลยเนี่ยเองกด ulti ว่าวสองสามรอบแล้วเนี่ย เล่นมาเลยครับเดี๋ยวข้าน้อยหิวให้ครับ
ฆ่ามันฆ่ามัน
โอ้โหข้าน้อยหิวได้ไม่ทันแล้วครับตายไปแล้วหนึ่งครับแล้วข้าน้อยก็ตายไปศพที่สองครับโอ้โหท่านอาจารย์ตรงใหญ่ของข้ายืนดู ท่านอาจารย์ใหญ่ของข้าทำให้ยืนดูแล้วขมน้ำตา
เจ้าแหลมเกินไปไพโรจน์
ว่า โอ้ข้าน้อยแรงเกินไปแต่ข้าน้อยเห็นท่านอาจารย์ใหญ่เดินหนีเดี๋ยวมาจิกเลยครับ ไม่สนคนข้างหลังแล้วครับ
เฮ้ย
ประมาณว่าคนข้างหลังตายไปเลยครับ แล้วขอแค่ท่านรอดก็พอประมาณนั้นเลยครับ
ข้าเป็นฟ้าเมืองไพโรจน์ข้าไม่สามารถยืนโซนใครได้ทั้งนั้น
ขอเรามาแล้วครับ โอเคโอเคครับเดี๋ยวข้าน้อยวิ่งไปสะกิดป้อมนะครับ
ครับ ได้เลยไพโรจน์ สาย
ติดแล้วติดแล้วอ่ะเขาโดนมันมาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่ะ
ข้าไม่เห็นสายขี้ของเจ้าเลยไพโรจน์
นี่แหละครับรอของก่อนครับ
ไปตบใส่ป้อมเลย
ข้าไม่เห็นสายขี้ของเจ้าเลยข้าอยากเห็นสายขี้ของ
รอของครับ
ตบใส่ป้อม
รอของก่อนครับ
ไพโรจน์ มันฆ่าข้า
หายหมดเรียบร้อย ลิงตัวเดียวหายหมด
เจ้าสารนี้ต่างหากมันเหิมเกริม มันบังอาจมาก ไพโรจน์เจ้าต้องแรงกว่านี้เจ้าเบาเกินไป ขอตึงๆ <laughs> มันปากดีจังเลยใช้ได้ ข้าขอปูน้อย
ได้เวลายิงด้วย
อีอีสะกิดไปโอ้โหขี้ติดบ้างไหมเนี่ย
เมสิบล้อ
ตายเถอะ
โอ
เอานั่นเมย์ในตำนานชัด
้
เลย
วิชานั้นได้จากอาจารย์ผมทองครับ โอ้โหขี้ไม่ติดเลยเป็นวิชาที่เยี่ยมเหลือเกิน
เจ้าไม่มีคีย์เลยไพโรจน์เจ้ายังไม่ได้ออกคีย์อะไรเลยนะเจ้าออกแค่
ไปแล้วครับ เราตีเร็วก่อนครับเพราะว่ามันตีช้าเหลือเกิน แตกหนึ่งครับ
หลัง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 ไพโรจน์
มาแล้วไปแล้วไปครับไปจุ๊บจุ๊บไปอยู่แล้ว
อืมเจ้าช้าเกินไป
สวยครับ
ไพโรจน์เจ้าไป
อืม เอามาไปมุดหัวอยู่ครับ
เออมันแอบฆ่าข้าไพโรจน์
แวนแวน แวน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 
ไพโรจน์มันปิดหลังแล้ว
แวน
ไพโรจน์มันปิดหลังแล้ว ไพโรจน์
โอ้โหตบสองทีล่วง
ไอเวรลิงนี่มันเหิมเกริมจริงๆ ฆ่ามันมันบอกคอตึงๆให้มันตึงๆหน่อย เอาเถอะ
ต่อไปครับ หาย
ไปแล้วไวโรด
โอ้ยโอ้ย
โอ้
แรงแท้
เฮ้ยตายหมดเลยเหรอ
แรงบ้าแรงสุดๆไปเลยมันแรงสุดๆไปเลยครับ สะกิดดากทีเดียวหายเลยครับ
เออมาแล้วไพโรด
เรียกข้าทำไมหรือครับเอาน้อยตายไปแล้วครับ
ยังไงเจ้าลิงจะโดนแน่เจ้าลิงโดนแน่
เรียบร้อยลิงโดนหวดเรียบร้อยตายไม่ได้เดิน ข้าน้อยหนักกว่านั้นอีกครับสองทีล่วงเลย
มัวแต่พิมพ์อยู่นั่นแหละ
ไปคุยกับรากมะม่วงอยู่ครับ
มันมาแล้วไพโรจน์
ไปแล้วตัวใครตัวมันละ
ไพโรจน์มาแล้ว
ขอขอขอแรงเกินขอขอขอแรงเกินอาเถิดครับเดี๋ยวข้าจะปราบมันเองปราบมันเอง
โอ้ยทำไมเหลือข้าคนเดียวล่ะเนี่ยไม่นะ
แรงเกินต้านครับ
อะไรของพวกเจ้าเนี่ย
แรงเกินต้าน
โอ้ยใช้ได้
แรงเกินต้านครับ แบบทีเดียวหายทั้งหมดเลยครับ
ซานิดวันช็อต
วิเดียวหายหมดดง
ทำชองพอสมควร
ลิงแตก
พันกิวเด้อ
ตัวใครตัวมันแล้วนะครับบ๊ายบาย
มันตีไปแล้วข้าแช่โดน
ไปแล้วครับตัวใครตัวมันนะครับ
มันมันยิง
มันตายแล้วครับโอ้ยมันยิงแรงเหลือเกินครับ
<laughs> มันแรงจริงๆไพโรจน์
ใช่แล้วครับเขาถึงก็ต้องฟิกเกอร์หลบเลยเลยครับ
ไม่สามารถเข้าไปใกล้ได้เลย ไพโรจน์มัน
มันถึงกับทุบเลยแล้วเนี่ย
จอมโจรอยู่แล้ว ไพโรจน์มึงตีทั้งวันยังไม่ตายเหรอไพโรจน์ โอ
มันตายแล้วครับมัน้ตายแล้ว มันตายแล้ว
ตีจนประกาศแห้งแล้ว เอ้ย
โอ้ยลิงลิง
ไพโรจน์กลับมาไพโรจน์ไพโรจน์
ลิงอยู่นี่ลิงอยู่นี่ โอ้ตีทั้งวันขนาดขี้ป่าแล้วเนี่ย
เจ้าลิงเซินเจิ้นเจ้าถอยมาก่อน
เอาอะไรไปตี ลิงสนใจ
นี
เฮ้
ลิงสน่ใจ
ยเยี่ยมยอดทอดกระเทียม
ได้เวลาฮีโร่แอนด์
รอกูก่อนเคเคเดี๋ยวรอ
เป๊ะ
ขอตึงตึง
ขอตึงตึงขอตึงตึงขอตึงตึงยืน
ไปหัดไปหัด
ตึง
ตีทั้งวันเอามาดิ มาดิยืนตีทั้งวันก็ยอมมาดิ
ไปหัดกด skill มาก่อนดีไหม
มา มา
นั่นเราอ่ะ
ไปมามาตบทั้งวันมาตบทั้งวันมา
ถอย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 
ตบทั้งวันนะมาสิ
ถอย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 
โอ้โหมาได้คิวเฮ้ย ถอย
ขอ
ไอ้บักถอยมา
ขอขอสักหกทาง
นี่ขนาดคีป่าเขานั่งตีไม่เข้าเลยนะครับ
เฮ้ยไปโรดมันมาแล้ว
ไปแล้วครับตัวใครตัวมันดูใครตัวมันแล้วครับไปแล้วจุ๊บๆ ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
เออ
จัดเลยครับอย่าไปหวั่นมันครับ
มันไม่เอาไข่มังกรว่ะ
ไว้ครับ
<laughs> เสร็จข้า
เล็งอยู่ทางขวาครับ
เห็นแล้ว
ไปโซโล่เล็งกันเถิดครับ
เอาตัวนี้ดีกว่า
ตัวเล็งอย่ายุ่งกับข้า ข้าขอโทษ แต่ขออย่างเดียวอย่ายุ่งกับข้าเถิดข้าขอร้องไปแล้วบายจุ๊บ
เฮ้ยไปสามทางดิถอยก่อนลิงหลังลิงหลัง โอ้โห
แตกเรียบร้อยครับ
หัวระเบิดเลย
หายไปแล้วครับ หายอย่างไวเลยโอ้โหตัวนี้อันตราย
เฮ้ยได้อยู่นั่นน่ะ
ตีปกติเอาครับ
ลิงมาไพโรจน์
โอ้โหโอ้โหแรงมากไปแล้วตัวใครตัวมันแล้วตัวใครตัวมัน
ไพโรจน์ damage ไพโรจน์ไพโรจน์ไพ่โรจน์ไม่ฆ่าช่วยเพื่อนเราไพโรจน์
นี มันจะตายอยู่แล้ว
เออไพโรจน์เจ้า carry นะไพโรจน์เจ้าแม่งตีไขว้มากเลย
บอกว่าโทรศัพท์มา
อ้าไพโรจน์ตาย เอาตายเลย ลิงมาแล้วลิงมาแล้วลิงรอเข้าแล้ว
อืมเดินเต็มครับ โอ้มันติอะไรของมันนะครับ สตีมี่นะครับ ตัวใครตัวมันนะครับ มันเกือบตายแล้วครับ
อืมเยี่ยมยอดทอดกระเทียม
ยืนตียืนตีทั้งวันยืนตีทั้งวัน ยืนตีทั้งวันยืนตียืนตียืนตีตายตายหายหมดลง เรียบร้อยตาย
โอ
ดาบที่ท่าพี่ไม่จบ
้ยกลางกลางกลาง
ไม่มีใครสามารถทำลายป้อมข้าได้
กลางกลางกลาง
ตายไปอีกแล้ว
โอ้ลิงเกือบจบ
ท่านหายไปอีกแล้ว
ลิงเกือบจบเมื่อกี้
อู้
โอ้ไม่มีใครช่วยตีกลางลิงเลย
เล่นกันเถิด
ไปฆ่าลิงกัน
นี่จิมมี่ไปฆ่าจิมมี่
โด
มันกดอันติแล้วจิมมี่เนี่ยกลัวแล้วหนาครับ
นี่เยี่ยมยอดทอดกระเทียมเราข้ามได้แล้ว
ตีมี่มาหนึ่งหนึ่งกัน
ไปไปไปจบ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 เลย
ใครจะคือใคร ใครจะคือจ้างยุทธภพ
มัน
ผมมันไม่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 ยุ่งละไม่ยุ่งละ ไปไหนก็ไปเถิดครับ เจ้าสานิต หิวแล้วครับหิวแล้วครับ
เยี่ยมยอดทอดกระเทียม
ตีตีปกติตีปกติเอาก็ได้วะแรงเหลือเกิน
ตอนนี้ตายแล้ว นี่แน่
ไม่ต้องเกิดมานะครับไม่ต้องเกิดมานะครับ
<laughs>
เกิดมาก็ตายอย่าเกิดเลยครับเอ๊ะเอ๊ะอย่าเพิ่งจบได้หรือไม่ครับอย่าอย่าเพิ่งจบได้หรือไม่ครับ
เฮ้ย ไม่มีใครช่วยข้าตีลิงเลย
ไม่อยากจบก่อนนะครับ
ข้าซ้ำไม่สามารถ
เดี๋ยวข้าน้อยช่วยครับถอยก่อนเถิดอ๋อเดี๋ยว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 ขอร้องขอร้องนะครับถอยก่อนเถิด ใจเย็นแล้วสงบสติก่อนเถิดครับถอยก่อนเถิด ถอยก่อนเถิดถอยก่อนเถิดเรียบร้อยลิงหายไปแล้วครับ
ลิงเกิดแล้วไปโลดลิงเกิดแล้วไปโลด
สตันไปหนึ่งที เออโอ้ไปละ ลิงลิงเกิดแล้วเหรอเอาเราไปแล้วนะครับจุจุ
ลิงมาแล้วลิงมาแล้วโดนฆ่าแล้วโดนกระบองฆ่าแล้วโดนกระบองเอ้
กระทืบลิงกัน
ยนิดเดียว
นิดเดียวเองครับ
ทำไมเจ้าไม่เปิดตา
อย่า อย่าเพิ่งตีป้อมครับโอ้โหเจ้าคุยมันหายอย่างไวหรือ ไปละไป
โอ้ย <laughs>
มาตีนัดเดียวหายสองเลยครับ
เอนโซ ทำไมไม่เปิดตาเปิดตาสิครับ ไปรอดมาแล้ว <laughs> นี่อย่างไว
สตันไปหนึ่งที่โอ้โหสตันบุดโอ้โหโดนหัวแตก หายอย่างไว
<laughs> เฮ้ยทำไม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 ตรงกลางมันหายไปยังวะ
ตัวน้อยหายอย่างไวเลย <laughs> หายเหงื่อหายหายหมดตรง
เอ้ยนี่ข้าไม่ใช่แทงนะ เจ้าลิงโง่
ได้เวลาฮีโร่
อะไรเหรอ ไอเวนเอ้ยไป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 จบมาเถอะ ฝากป้อมขวาด้วย เอาจริงเหรอนี่เอาจริงแล้วเหรอเนี่ย ใจเย็นพี่ชาย
ฮีโร่
ตีมี่มันเข้ามาทำไมวะ
เอาแล้วในเวลาฮีโร่แล้ว ใหญ่ไปฆ่ามัน อะไรท่านอาจารย์ฆ่าฆ่าสัตว์โลก
ไอ้โรดข้าฝากป้อมขวาด้วยข้าจะไปจบเกมแล้วมันตึงเกินไป
ตอนเราจะปล่อยป้อมแตก
<laughs> ไม่ได้นะไพโรด จะทำแบบนี้กับข้าไม่ได้
จงอย่าฆ่ามันเถอะจงอย่าตีป้อมต้องต้องตีป้อมเถอะ
เออ
<laughs> ข้าไม่ไหวกับแครี่อย่างเจ้าเลยไพโรดโคตรไร้ประโยชน์เลย
เดี๋ยวข้าน้อย ข้าน้อยไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวข้าน้อยไปก่อนนะครับแต่ข้ามาเล่นต่อครับ
โอเคไพโรด
บ๊ายบายครับจุ๊บๆครับ
บายบายจุ๊บจุ๊บไพโรด
ดูคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้น้อยใหญ่ชาแนลด้วย เข้าใจไหม
ได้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 ไม่ได้
ได้ค่ะ